สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงการใช้โปรแกรม MSO นะครับ หรือ Multi Sub Optimizer ในการจัดการ Subwoofer นะครับ โดยอ้างอิงผู้พัฒนาโปรแกรมก็คือ Andy C นะครับ แล้วก็ผู้ที่ทำ clip ตัวอย่างขึ้นมาก็คือ Jeff Merry นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เราสามารถเข้าไปโหลดไฟล์ต่างๆนะครับ หรือโหลดตัวโปรแกรมของ Andy C นะครับ andyc.diyaudioengineering.org นะครับ ซึ่งสืบเนื่องจากตัว episode ที่ 7 นะครับ ผมได้ทำการ alignment subwoofer เอาไว้นะครับ แต่เป็นวิธีของ OCA นะครับ ซึ่งเขาใช้หลักการของโปรแกรม REW ที่เป็นฟังก์ชันใหม่ที่เรียกว่า Cross Correlation Alignment นะครับ ซึ่งหลักการของ Cross Correlation Alignment ก็คือการวัดตำแหน่งนั่งฟังหลาย ๆ ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็จาก subwoofer ที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็มาหาค่าตัว impulse response ที่มีการปรับให้มัน correlate กันนะครับ แล้วก็ทำการหาค่าเฉลี่ยแล้วก็ทำ EQ นะครับ ดังนั้นจะเป็นหลักการของการใช้ตัวฟังก์ชันใหม่ของ REW นะครับ แต่วันนี้จะมาเป็นเรื่องของการใช้โปรแกรมนะครับ ในการจัดการ subwoofer เหมือนกันนะครับ ในการจัดการ subwoofer ที่มีมากกว่า1 subwoofer แล้วก็มีตำแหน่งนั่งฟังหลาย ๆ ตำแหน่งตามจุดนั่งฟังจริงในห้อง Home Theater นะครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนนะครับ ที่จะพูดถึงลำดับขั้นตอนก็จะเป็นดังนี้นะครับ ก็คือขั้นตอนที่ 1 เราก็จะทำการวัดเสียงของ Subwoofer ที่ตำแหน่งต่าง ๆ นะครับ ด้วยโปรแกรม REW แล้วก็ Export ไฟล์ออกมาในรูปของ text file นะครับ พอ export ไฟล์ได้ไฟล์ในรูปของ text file แล้วเราก็จะมา import เข้ามาในโปรแกรม MSO เป็นขั้นตอนที่ 2 นะครับ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆ config ต่างๆ เอาไว้นะครับ ขั้นตอนที่ 3 พอ import เสร็จตั้งค่าจัดลำดับหรือว่าการทำ configuration ก็จะมาใช้ตัว wizard นะครับของ REW ในการตั้งเกณฑ์ต่างๆนะครับ ตั้ง criteria ต่างๆ ในการให้โปรแกรมที่เป็น optimization นะครับ ก็คือตัว optimizer นี้ก็คือการใช้หลักการทางสถิตินะครับ ในการหาค่าเหมาะสมตามเงื่อนไขที่เราตั้งไว้นะครับ ขั้นตอนที่ 3 นี้ก็เลยจะมีการตั้งค่าเพื่อที่จะให้ได้เกณฑ์ต่างๆ ในการให้โปรแกรมนี้คำนวณออกมานะครับ ขั้นตอนที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นการใช้ผลจากการตั้งเกณฑ์ต่างๆ เอาไว้มาเปรียบเทียบกัน และการสร้างกราฟขึ้นมาเพื่อดูผลที่ได้นะครับ ขั้นตอนที่ 5 ก็จะมาประมวลผลเพื่อหาค่าความเหมาะสมสูงสุดนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาวิเคราะห์เปรียบเทียบก่อนและหลังนะครับ การ ตั้งเงื่อนไขต่างๆนะครับ เพื่อที่จะมาขั้นตอนที่ 7 นะครับ ก็คือมาปรับปรุงผลลัพธ์ที่ได้ อาจจะตั้งเกณฑ์ใหม่นะครับ แล้วก็มาทำการ run optimization ใหม่นะครับ เป็น iteration ที่ 2 3 4 จนกว่าว่าเราจะ พอใจในผลของการปรับค่านะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบผลก่อนหลังนะครับ อันนี้เป็นลำดับขั้นตอนที่ จะทำขึ้นนะครับ ทีนี้ข้อมูลของ โปรแกรม MSO ก็จะมีอ้างถึงอยู่หลายหลายที่นะครับ ที่หนึ่งที่ค่อนข้างจะ มีประโยชน์ที่ควรจะไปศึกษาไว้ก็คืออยู่ใน Mini DSP นะครับ ซึ่ง เขาจะใช้ MSO ในการจัดการ Dual Sub นะครับ แล้วก็บวกกับตัวเครื่อง DSP ที่เป็น Mini DSP ของเขาเองนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างดีนะครับควรที่จะไปศึกษาก่อน นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเข้ามาดูเว็บไซต์ของ Andy นะครับ หน้าเว็บไซต์ของเขาเนี่ยนะครับจะอธิบายหลักการทำงานของตัวโปรแกรมนะครับ พื้นฐานต่างๆ ว่าจัดการยังไงบ้าง ถ้ามีตำแหน่งนั่งฟังหลายตำแหน่ง เราตั้งเงื่อนไขนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ผลลัพธ์ออกมา ที่ความถี่ตอบสนองที่ค่อนข้างราบเรียบทำยังไงบ้างนะครับ ในนี้ก็จะมี ตัวแท็บหนึ่งที่สามารถ ดาวน์โหลดไฟล์โปรแกรมเข้าไปทำงานนะครับ แล้วก็ มีตัว Tutorial นะครับ ซึ่งเราจะทำการโหลด ไฟล์ตัวอย่างนะครับ มาทำการใช้ฝึกการใช้โปรแกรมในครั้งนี้นะครับ ก็คือเข้ามาที่ Running Tutorial นะครับ คลิกลิงก์ไปที่ Sample File เพื่อที่จะดาวน์โหลดไฟล์ที่ผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเพื่อที่ ทำความเข้าใจเพื่อความสะดวกในการ import export ไฟล์จาก REW ไปโปรแกรม MSO นะครับ ย้ำตรงนี้นิดนึงว่าเราควรตั้งชื่อผลของการวัดให้สอดคล้องนะครับ กับ เงื่อนไขที่จะต้องไป import ไฟล์ใน MSO นะครับ เบื้องต้นก็คือว่าให้ระบุตำแหน่งให้ชัดเจนว่าเราวัดเสียงที่ตำแหน่งไหนนะครับ แล้วใช้ subwoofer ตัวไหนในการบันทึกผลในการเป็นซอสนะครับ ดังนั้นอย่างเช่นที่ตำแหน่งที่ 1 เรามีตำแหน่งนั่งฟังอยู่ 4 ตำแหน่งสมมตินะครับ ที่ตำแหน่งที่1 subwoofer ตัวที่ 1 เปิด นะครับ ที่เหลือปิด เราก็ได้ผลเป็น position 1 subwoofer 1 ที่ตำแหน่งที่ 2 position 2 subwoofer 1 นะครับ ก็จะตั้งชื่อนะครับให้เหมาะสมนะครับ ถ้าเรามีการวัดผล 4 ตำแหน่งก็จะเป็น position 3 position 4 นะครับ subwoofer เรามี 4 ตัวก็จะเป็น sub 1 sub 2 sub 3 sub 4 ไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นตัวนี้จะทำให้เราง่ายในการไป import ไฟล์ในโปรแกรม MSO นะครับ อันนี้เป็นการแนะนำในการตั้งชื่อไฟล์ก่อนที่จะส่งออกนะครับ ทีนี้เวลาเรา Export เขาแนะนำให้ใช้ default ของ REW เลยนะครับ แล้วก็เงื่อนไขตรงนี้นิดนึงก็คือกราฟต้องส่งออกในรูปของ no smoothing นะครับ บางครั้งเราก็ไปตั้งค่าใน preference ก็ได้ แต่เราสามารถตั้งค่าก่อน import ออกว่าให้เป็น custom smoothing แล้วก็บังคับให้กราฟที่ส่งออกไปในรูปของ text file ให้เป็น no smoothing นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ แล้วก็ตัวไฟล์ extension ก็เป็น .text นะครับ ตัวหน่วยก็เป็น SPL นะครับ แล้วก็ตัว export text delimiter ก็เป็น space เป็นช่องว่างแทนนะครับถึงจะเป็นตัวอย่าง ตัวนี้จะเป็น format ของไฟล์ที่จะส่งออกในรูปของ text file นะครับ ใน REW เรามาดูตัวอย่างไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ของ Andy นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ tutorial นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการศึกษาการทำงานของโปรแกรมนะครับ